สวัสดีครับพบกับผมช่างทัวร์ Smile IT Service นะครับ ตอนนี้เราอยู่ในเครื่อง MacBook Pro 15 โมเดล A1707 นะครับ ลูกค้ามาในการแบตเสื่อมนะครับ ก็ อาการของลูกค้านะครับ ระยะเวลาการใช้งานนั้นค่อนข้างที่จะสั้นนะครับ ใช้สักพักหนึ่งก็เริ่มหมดแล้วนะครับ ตอนนี้ผมก็ทำการเปลี่ยนแบตให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้จะเป็นแบตเก่าของลูกค้านะครับ ตอนนี้ก็ ชาร์จมาได้สักพักหนึ่งแล้วนะครับ ก็ 76% แบตก็ปกติเรียบร้อยแล้วนะครับ ครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับ ที่มี MacBook อาการแบตเสีย แบตเสื่อม แบตชาร์จไม่เข้านะครับ สามารถนำเครื่องมาที่ร้านเราได้เลยนะครับ มีทั้งหมด 10 สาขานะครับ ครับ ก็ สำหรับวันนี้นะครับ เจอกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีครับ